ดูจากการพูดจาแล้วก็ไม่แปลกใจหรอกนะ ว่าทำไมถึงทำอาชีพนี้ แต่ที่ฉันแปลกใจก็คือทำไมลูกฉันถึงไปคว้าเธอมาได้ยังไง <laughs> บางทีนะคะ คนที่อยู่ในครัวเนี่ยอาจจะต้มเก่ง แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างนอกเนี่ยเขากินกันยังไง พี่สมศักดิ์นะเขาเลือกฉันเพราะว่าฉันจะมีหัวใจค่ะ ไม่ใช่แค่มีไก่หมักกับเตาถ่านเก่าๆแบบนี้ หลังจากที่ทั้งสองแม่ลูกหลบหนีมาจากหมู่บ้านในชนบทด้วยน้ำมันเต็มถังและเงินจำนวน สองแสน บาทในกระเป๋า ห้าหมื่น บาทได้จากการหลอกลวง และอีก หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้จากกระเป๋าสตางค์ของยายแสวง พวกเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นอีกเลยตลอดทาง รถคันเก่าขับยาวข้ามจังหวัดสู่พัทยา เมืองชายทะเลที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยว แรงงานต่างชาติ ความวุ่นวาย และโอกาส อยู่ที่เนี่ยไม่มีใครรู้จักเรา ไม่มีใครสนใจในอดีตดีนะแม่ สมศักดิ์พูดขณะที่จอดรถอยู่ริมทะเล มองแสงตะวันทาบคลื่นทะเลสีคราม หลังจากที่วนหาบ้านอยู่สองวัน ทั้งสองแม่ลูกก็พบกับบ้านไม้หลังเก่าเล็กๆ ถึงแม้ว่าจะเก่าแต่ก็ยังคงดูแข็งแรง พื้นยกสูงนิดหน่อย มีพื้นที่ว่างอยู่ที่หน้าบ้าน และอยู่ห่างจากชายทะเลเพียงสองร้อยเมตร ยายเอียดบอกกับเจ้าของบ้านว่า ฉันกับลูกชายเพิ่งจะย้ายมาต่างจังหวัด ไม่เหลือใครเลย ไม่มีญาติพี่น้อง ฉันอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ฉันขอราคาถูกๆได้ไหมจ๊ะ เจ้าของบ้านชราที่ใจอ่อนก็ลดค่าเช่าห้องเหลือเพียงเดือนละ สองพันห้าร้อย บาท แถมยังให้จ่ายล่วงหน้าแค่เดือนเดียวพร้อมกับเงินมัดจำเล็กน้อย หลังที่ย้ายเข้ามาเสร็จทั้งสองคนก็เริ่มต้นอาชีพที่คุ้นเคย นั่นก็คือขายไก่ย่าง ยายเอียดมีฝีมือทางด้านหมักไก่อยู่แล้วจากสมัยสาวๆ เธอผสมเครื่องเทศที่มีพริกแห้ง กระเทียม ขมิ้น รากผักชี ซีอิ๊ว น้ำปลา น้ำมันงา ลงใส่ในกระมังพลาสติก แล้วขยำเนื้อไก่จนเข้าเนื้อ ใช้เวลาหมักทั้งคืนให้เครื่องซึมเข้าเนื้อ ก่อนที่จะใช้ไม้เรียงเป็นตับพร้อมกับปิ้งตอนเช้า หมักแบบนี้ไก่ก็จะหอมนะ หวานนุ่มเลยนะลูก เดี๋ยวพวกฝรั่งมังค่าเดินมาก็จะซื้อกันหมดนี่แหละ สมศักดิ์ก็จะเป็นคนจัดหาของ ซื้อเศษไก่ราคาถูกจากตลาดเช้า บางวันก็ได้ตับ หัวใจ น่อง ปีก บ้างก็เป็นเนื้อ อกชิ้นใหญ่ สมศักดิ์จะเป็นคนที่ซื้อถ่าน ไม้เสียบ ทำน้ำจิ้มหวาน ข้าวเหนียวถุงละสิบโลก็มานึ่งตอนเช้า ทุกเช้ายายเอียดจะเริ่มปิ้งไก่ตั้งแต่ตีห้า หอมฉุยลอยไปทั้งซอย เตาเล็กๆหน้าบ้านก็ควันพุ่งพวย กลิ่นเครื่องเทศเข้มข้นก็ปลุกคนข้างบ้านให้ตื่น ขณะที่สมศักดิ์ก็คอยนึ่งข้าว ตักใส่ถุงเล็กๆพร้อมบรรจุไก่ย่างใส่ถาดอลูมิเนียม ประมาณแปดโมงเช้าเขาจะสะพายถาดขึ้นบ่า เดินลงชายหาดตะโกนขายอย่างมั่นใจ ไก่ย่างร้อนๆจ้า หอมๆไม่หมายเลยครับวันนี้ ลดราคาเลยนะครับ เชิญเลยครับ นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติก็เริ่มคุ้นหน้าคุ้นตา หลายคนก็ชอบรสชาติจนถึงถามถึงสูตร บางวันก็ขายได้สี่สิบไม้ บางวันก็เกินหกสิบไม้ ขายหมดก่อนบ่ายสามทุกวัน หลังจากหลายเดือนที่แม่ลูกช่วยกันทำมาหากินแบบเรียบง่าย ชีวิตที่เหมือนที่จะเริ่มนิ่งของทั้งสองก็เริ่มที่จะสั่นคลอน เมื่อสมศักดิ์เริ่มที่จะหายตัวไปในบางคืน จากที่เคยกลับมาก่อนค่ำพร้อมกับถาดว่างๆ กับเงินกำไรไก่ย่าง กลายเป็นว่าเขากลับบ้านดึก บางวันก็ตอนตีหนึ่ง บางคืนก็หายไปทั้งคืน ยายเอียดก็เริ่มสงสัย นี่มันหายไปไหนของมันนะ หรือมันติดการพนัน หรือมันติดยา แต่ในความเป็นจริงแล้วสมศักดิ์ไม่ได้ติดการพนัน ไม่ได้เสพยา แต่เขาติดคนคนหนึ่ง นั่นก็คือมินตรา ผู้หญิงกลางคืน หน้าตาสวยหวานผิวคล้ำแต่ก็มีเสน่ห์ ทำงานเป็นผู้หญิงบริการอยู่ในผับริมชายหาด กลางคืนเธอก็แต่งตัวจัด สวมส้นสูงสีแดง ทาปากสีแดง แต่เวลากลางวันเธอก็เป็นคนธรรมดา สมศักดิ์เจอเธอครั้งแรกตอนที่ซื้อเบียร์ ตอนแรกก็แค่คุยกัน จากนั้นก็นั่งฟังเธอระบาย และสุดท้ายทั้งสองคนก็ตกหลุมรัก เขาก็เริ่มที่จะให้เงินบางส่วนที่ได้จากการขายไก่ พาเธอไปกินข้าวร้านริมทะเล ซื้อเสื้อผ้าเล็กๆน้อยๆ ให้เงินติดกระเป๋าไว้ใช้ไม่ขาดมือ มินตราก็ไม่เคยได้ขอ แต่เขาก็ให้ ด้วยความรู้สึกที่ว่าอยากจะดูแล อยากจะเป็นผู้ชายคนแรกที่เธอเชื่อใจ ในตอนแรกยายเอียดก็แค่สังเกตว่าเงินมันเหลือน้อย ไก่ย่างก็หมดเหมือนเดิม แต่ยอดเงินกลับไม่คุ้มกัน เธอก็เริ่มคาดคั้นสมศักดิ์ทันที สมศักดิ์ แกเอาเงินไปไหนหมดฮะ เมื่อก่อนฉันเห็นได้พันสองพัน เดี๋ยวนี้เหลือไม่ถึงห้าร้อยเนี่ย สมศักดิ์ก็พยายามที่จะหลบหน้า จนวันหนึ่งเขาก็ยอมพูดแบบตรงๆ คือว่าผมนะคบผู้หญิงคนหนึ่งนะแม่ เขาทำงานกลางคืนที่ผับนะ แต่เขาก็ดีนะครับ เขาน่ะไม่เคยขอเงินผมเลยนะ มีแต่ผมเองนี่แหละที่ให้เธอเองอะ ทันทีที่ได้ยินคำว่าทำงานกลางคืน ยายเอียดก็แทบที่จะเขวี้ยงถ้วยข้าวลงกับพื้น ผู้หญิงหากินอย่างนั้นเหรอ นี่แกเอาผู้หญิงขายตัวมาคบเหรอสมศักดิ์ ทำไมถึงไม่หาผู้หญิงดีๆ หาเมียธรรมดาที่มันมาช่วยเราขายของอะ ไม่ใช่กลางคืนก็ไปนอนกับคนอื่น พอตื่นมาก็เอาเงินลูกฉันไปกินข้าวแบบเนี้ย สมศักดิ์กำหมัดแน่น เสียงสั่นด้วยความโกรธ เขาไม่เคยเอาเงินผมนะครับแม่ เขาไม่เคยรบกวนผมเลยสักบาท ผมให้เองเขาต่างหาก ผมอยากให้เท่านั้นเองอะ ยายเอียดก็ไม่ยอม เธอไม่อาจที่จะยอมรับได้ ที่ลูกชายใช้เงินเลือดเนื้อของไก่ย่างที่ตนปิ้งเอง ไปประเคนให้กับผู้หญิงที่เธอมองว่าไร้ศักดิ์ศรี แกนั่งกินข้าวกับมัน แกพาไปดูหนัง แล้วแกรู้หรือเปล่าว่าฉันนั่งกินปลากระป๋องรอแกทั้งวันนะฮะ สมศักดิ์ก็เถียงขึ้นมาทันที และแม่ไม่เคยคิดเลยเหรอว่าผมก็อยากจะมีชีวิตของผมอ่ะ ผมก็อยากมีคนกอดบ้าง ไม่ใช่ทำแต่ไก่แล้วกลับมาให้แม่นั่งบ่นทั้งวันแบบเนี้ย ยายเอียดก็หน้าแดงขึ้นมาทันที น้ำเสียงนี่เปลี่ยนเป็นถากถาง ยายนั่นมันทำอะไรให้แกฮะมันเปื้อนคนมานับไม่ถ้วนและแกยังจะเอามันเข้าบ้านอยู่เหนือหัวฉันอีกเหรอ สมศักดิ์ก็สุดทนเขาตะโกนกลับจนแทบบ้านจะสะเทือน อย่าไปดูถูกเขานะแม่แม่ก็อย่าลืมนะว่าแม่เองก็เคยทำเรื่องที่ต่ำกว่านี้เขาเอาตัวแลกเพื่อเงินและแม่ล่ะ แม่เอาชีวิตเพื่อแลกเงินใช่ไหม แม่ลืมเรื่องยายแสวงไปแล้วเหรอ คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่ากลางหัวใจของยายเอียด เธอนั่งนิ่งเงียบน้ำตาคลอมือที่เคยถือทัพพีก็สั่นเทา เสียงของแม่เบาแต่ก็สั่นสะท้านสมศักดิ์ก็ถอนหายใจหันหลังเดินออกจากบ้านก่อนที่จะพูดด้วยเสียงเบาแหบพร่า อย่างน้อยเขาก็มีหัวใจแต่แม่เนี่ยไม่มีความเมตตาเอาซะเลย ในวันนั้นอากาศก็ร้อนอบอ้าวยายเอียดกำลังยืนอยู่ที่หน้าบ้านมือเปื้อนน้ำหมักไก่กลิ่นเครื่องเทศก็ลอยคุ้งแต่ในใจของเธอก็วุ่นวายไม่แพ้กับเตาถ่านที่กำลังรอจุด เธอกำลังจำประโยชน์ของสมศักดิ์เมื่อคืนได้แม่น อย่างน้อยเขาก็มีหัวใจแต่แม่ไม่มีแม้แต่ความเมตตา คำนั้นมันฝังลึกเหมือนมีใครมาตบหน้าเธอซ้ำๆ เธอได้แต่นั่งหมักไก่ในหัวกลับวนไปถึงยายแสวง ผู้หญิงชราที่เธอกับลูกชายเคยร่วมกันหลอกลวง น้ำในอ่างน้ำหมักก็สั่นไหวตามมือที่กำลังเคลื่อนไปอย่างไม่มั่นคง ขณะที่เธอกำลังวางไก่ลงตะแกรง จู่ๆก็มีเสียงฝีเท้าเบาๆเดินกรุบกรับเข้ามาที่หน้าบ้าน หญิงสาวคนหนึ่งอายุประมาณยี่สิบปลายๆย้อมผมสีทองยาวตรงถึงกลางหลังใส่เสื้อสายเดี่ยวสีแดงสด กับกางเกงยีนขาดขาด กระเป๋าสะพายใบเล็กๆสีชมพูแปลนแต่งหน้าจัดกลิ่นน้ำหอมแรงจนแสบจมูกเธอยืนอยู่ที่ตรงหน้าบ้านมองซ้ายขวาเหมือนกำลังจะหาอะไร นั่นเธอจะมาหาใครนะฮะเสียงยายละเอียดตะโกนถามอย่างไม่ไว้วางใจ หญิงสาวก็หันมายิ้มหวานเสียงออดอ้อน หนูมาหาพี่สมศักดิ์นะคะเขาบอกให้มาคอยที่นี่น่ะ แล้วฉันก็เพิ่งจะเลิกจากงานก็เลยมาเลยนะคะ แล้วเขาก็ส่ง location ให้บ้านหลังนี้แน่ๆเลยใช่ไหมคะ ยายเอียดก็ชะงักทันทีเธอเช็ดมือเปื้อนน้ำหมักกับผ้าคีริ้วแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเฉียบ ไม่ใช่บ้านของสมศักดิ์หรอกนี่มันบ้านของฉัน หญิงสาวก็เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยแวบเดียวเธอก็รู้ทันทีว่านี่แหละแม่ของแฟนเธอ เธอยิ้มเหยียดๆนิดๆแล้วก็ตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีความกลัวเอาเลยแม้แต่น้อย อ๋อถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฉันกับพี่สมศักดิ์เนี่ยเป็นผู้อาศัยนะสิคะ ดีเลยค่ะผู้อาศัยก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรดีเนาะดีจังเลยอ่ะแบบนี้ฉันชอบมากเลยล่ะค่ะ ประโยคนั้นมันแทงใจของยายเอียดเข้าเต็มๆยายเอียดก็กัดฟันแน่นมองหญิงสาวหัวจดเท้าอย่างดูแคลน จากเสื้อสายเดี่ยวที่ปิดไหล่ไว้แค่ครึ่งอก จากเล็บปลอมสีเขียวสะท้อนแสง จากน้ำเสียงแสบหูที่จงใจยอกย้อน จากนั้นเธอก็พูดกลับสวนขึ้นมาทันที ดูจากการพูดจาแล้วก็ไม่แปลกใจหรอกนะว่าทำไมถึงทำอาชีพนี้ แต่ที่ฉันแปลกใจก็คือทำไมลูกฉันถึงไปคว้าเธอมาได้ยังไง หญิงสาวก็หัวเราะเบาๆอย่างไม่สะทกสะท้าน <laughs> บางทีนะคะ คนที่อยู่ในครัวเนี่ยอาจจะต้มเก่ง แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าข้างนอกเนี่ยเขากินกันยังไง พี่สมศักดิ์นะเขาเลือกฉันเพราะว่าฉันจะมีหัวใจค่ะ ไม่ใช่แค่มีไก่หมักกับเตาถ่านเก่าๆแบบนี้ ในจังหวะที่ทั้งสองคนกำลังลุกฮือใส่กัน สมศักดิ์ก็กลับมาถึงบ้านพอดี เขาเห็นแววตาของทั้งสองคนก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้น เออคุยอะไรกันเหรอครับ เสียงของเขานุ่มแต่ก็จงใจที่จะตัดบท เขารู้ดีว่าคำถามนั้นไม่มีความหมาย เพราะว่านี่ไม่ใช่การคุย แต่นี่มันคือศึกน้ำลาย เขาเดินเข้ามาหยิบหมวกกับกระเป๋าคาดเอวแล้วก็พูดต่อว่า เดี๋ยวผมจะพาแฟนไปข้างนอกหน่อยนะครับแม่ วันนี้ผมจะกลับดึกหน่อยอะ ยายเอียดก็ยืนนิ่งก่อนที่จะพูดด้วยน้ำเสียงที่แข็งแต่ก็ฝืนใจ แกจะทำอะไรก็ทำไปเถอะนะ ฉันก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกมันเป็นเรื่องส่วนตัวของแก แต่อย่าให้มันเสียงานก็แล้วกัน ถ้าคบกับผู้หญิงคนไหนแล้วมีแต่เสียเงินก็อย่าไปคบให้มันเสียเวลาเลย คำพูดจบลงด้วยแววตาที่เข้มแข็ง แต่ก็ซ่อนความเจ็บไว้ลึกๆ จากนั้นเธอก็หันไปที่ในครัว เหลือเพียงแต่กลิ่นไก่ที่หมักตอนนี้ไม่หอมเหมือนเดิมอีกต่อไป ที่ร้านอาหารริมทะเลที่เปิดไฟสลัว มีแสงคลื่นกระทบฝั่งเบาเป็นจังหวะ โต๊ะที่สมศักดิ์นั่งกับมินตราก็เป็นมุมที่ค่อนข้างที่จะเงียบ แต่หัวใจของทั้งคู่กลับเต็มไปด้วยเสียงอึกกระทึก มินตราก็นั่งไขว่ห้าง สวมชุดเดรสสีเนื้อบาง ผมถักเปียข้างหนึ่ง สมศักดิ์ก็นั่งฝั่งตรงข้าม สีหน้าเคร่งเครียด ทั้งที่บนโต๊ะก็เต็มไปด้วยอาหารทะเลราคาแพง เขากลับแทบที่จะไม่ได้ตักอะไรเลย มือของสมศักดิ์จับช้อนคนน้ำซุปอยู่เงียบๆ จนมินตราต้องวางส้อมแล้วก็พูดขึ้นมาเบาๆ แม่ของคุณเนี่ยดูจะมีอคติกับผู้หญิงอย่างฉันจริงๆเลยนะคะ เสียงของเธอนุ่มแต่ก็แฝงไปด้วยความเจ็บปวด สายตาจับจ้องไปยังใบหน้าของเขาที่ไม่กล้ามองกลับมา เราสองคนเนี่ยจะไปรอดไหมคะ ถ้าคุณแม่ของคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ ไม่เปิดใจยอมรับฉัน หรือเอาแต่คติเหยียดอาชีพของฉันแบบเนี้ย ฉันคงอยู่ต่อไม่ไหวหรอกนะคะ เธอพูดเสียงเรียบแต่ก็ดูจริงจัง น้ำเสียงไม่ได้ขึ้นสูง แต่ก็ชัดถ้อยชัดคำ สมศักดิ์ก็ยังคงเงียบ ฉันเข้าใจดีนะคะ คนเราเป็นลูกน่ะ ต่อให้คุณรักฉันขนาดไหน สุดท้ายคุณก็ต้องเลือกแม่อยู่ดีอ่ะ คำพูดนั้นทำให้สมศักดิ์สะอึก เขาก้มหน้ามองจานข้าวของตัวเองอย่างไร้จุดโฟกัส ความรู้สึกผิดตีขึ้นมาที่หน้าอก เพราะเขาเพิ่งจะทะเลาะกับแม่มาอย่างรุนแรงเมื่อไม่กี่วันก่อน ทั้งที่แม่ก็ทุ่มเทให้ชีวิตเข้ามาโดยตลอด แต่เขากลับเลือกผู้หญิงที่แม่ไม่ชอบเข้ามาในบ้าน แถมยังไม่ช่วยแม่เรื่องการค้าขายแม้แต่นิดเดียว มินตาสังเกตเห็นแววตาลังเลของสมศักดิ์ เธอจึงพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เด็ดขาดขึ้นกว่าเดิม ถ้าคุณยังลังเลอย่างนี้อยู่แล้วก็ ฉันคงไม่เสียเวลาด้วยหรอกค่ะ สมศักดิ์ก็เงยหน้าขึ้นมาช้าๆถอนหายใจ แล้วก็พูดช้าๆชัดๆเออผมขอเวลาหน่อยนะมินผมขอเวลาน่ะแล้วก็ขอเวลาให้แม่ผมด้วยผมเชื่อว่านะถ้าคุณไม่โต้เถียงยอมยอมแม่ผมบ้าง มินตาก็หัวเราะเบาๆไม่ตลกแต่ก็เหนื่อยใจให้ฉันยอมอย่างนั้นเหรอ สมศักดิ์ก็พยักหน้าเล็กน้อยก่อนที่จะพูดต่อ และอีกอย่างนะถ้าคุณลองเลิกอาชีพนี้แล้วคุณก็ลองมาช่วยแม่ผมขายไก่ย่างดูดีไหมอ่ะคุณไม่ต้องแบกออกมาขายอย่างผมหรอกนะ แค่ช่วยแม่หมักไก่เตรียมของแค่นั้นเองนะครับ อีกอย่างแม่ผมก็แก่แล้วเราช่วยกันสองคนคนละไม้คนละมือจะดีไหม ก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวังแต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คือสายตาที่ตัดขาด นี่คุณจะบ้าเหรอฉันหาเงินได้มากกว่าคุณกับแม่คุณรวมกันอีกนะแล้วมันก็หลายเท่าด้วย จะให้ฉันเลิกแต่งหน้าเลิกทำผมทุกวันแล้วไปนั่งขยำไก่อยู่หน้าบ้านเก่าๆที่มีแต่ควันกับเตาถ่านทุกวันอย่างนั้นน่ะเหรอ แค่คิดฉันก็ขนลุกละ เธอเอนตัวลงที่พนักเก้าอี้แล้วก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่ไม่ได้แยแส ถ้าคุณจะคบกับฉันคุณก็ต้องรับในแบบที่ฉันเป็นให้ได้ฉันไม่ใช่แม่บ้านฉันไม่ใช่แม่ค้า ฉันคือมินตาที่คุณเจอในผับไม่ใช่คนขายข้าวเหนียวไก่ย่างที่คุณไปเจอนะ สมศักดิ์ก็นิ่งไปความหวังที่เคยมีกำลังละลายในอากาศทะเล มินตาก็ลุกขึ้นจากโต๊ะก่อนที่จะหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นมาแล้วก็พูดทิ้งท้าย เราจะยังคบกันก็ได้อยู่นะคะแต่ฉันจะไม่กลับไปเหยียบที่บ้านคุณอีกละ แล้วคุณก็ไม่ต้องเอาเรื่องอาชีพของฉันเนี่ยมาแตะอีกถ้าแตะเมื่อไหร่นะเราจบกันทันทีเลยจากนั้นเธอก็เดินออกจากร้านไปทิ้งไว้เพียงสมศักดิ์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นพร้อมกับจานข้าวที่เย็นเฉียบไม่ต่างจากบรรยากาศในใจของเขาเลย เช้าตรู่ในบ้านไม้เก่าๆแสงแดดยามเช้าก็สาดส่องมาที่หน้าต่าง ยายเอียดก็นั่งอยู่บนเก้าอี้พลาสติกสีซีด ข้างหน้าเธอมีถาดไก่สดวางอยู่กองหนึ่งกำลังใช้มือขยำกับน้ำหมัก มือที่เคยแข็งแรงตอนนี้ก็เริ่มที่จะสั่นเล็กน้อย เธอพยายามที่จะหมักไก่ต่อแต่แล้วก็ต้องหยุดนิ่ง สีหน้าของเธอบูดเบี้ยวไปชั่วขณะก่อนที่จะเอามือซ้ายจับต้นแขนมือขวา เธอลองกำมือแล้วก็แบออกนิ้วบางนิ้วก็แทบไม่ตอบสนองเธอถอนหายใจยกมือขึ้นนวดเบาๆด้วยสีหน้าที่กังวล สายในวันนั้นที่โรงพยาบาลชุมชนสมศักดิ์ก็ยืนรอหมออยู่ที่นอกห้องตรวจไม่นานหมอหนุ่มในชุดกราวขาวก็เรียกชื่อ คุณแม่ละเอียดใช่ไหมครับเข้ามาฟังผลตรวจได้เลยนะครับ ในห้องตรวจกลิ่นยาเชื้อจางๆโชยไปทั่ว หมอเปิดแฟ้มแล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง จากที่ตรวจเบื้องต้นแล้วนะครับคุณแม่เนี่ยมีอาการเส้นสมองเริ่มที่จะแข็งตัวนะครับมีไขมันในเส้นเลือดค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวบวกกับการที่นั่งทำงานท่าเดิมๆไม่ค่อยขยับร่างกายก็ทำให้เลือดเนี่ยไม่ค่อยไหลเวียนเท่าไหร่นัก สมศักดิ์ก็เงียบไปชั่วขณะยายเอียดก็นั่งฟังสีหน้าเรียบเฉยแต่ในใจก็เริ่มที่จะสั่นไหว ยังไงคุณแม่ก็ต้องเริ่มออกกำลังกายเบาๆ แล้วก็พักผ่อนให้มากขึ้น ดูจากสภาพร่างกายแล้วเนี่ยคุณแม่คงจะนอนน้อยทำงานเยอะนะครับ ยายเอียดก็พยักหน้ารับเบาๆ ส่วนสมศักดิ์ก็แค่พูดสั้นๆ เออครับคุณหมอ พอกลับมาถึงที่บ้านยามบ่ายยายเอียดก็นั่งลงที่เดิมอยู่ที่หน้าเตา ไก่สดถาดใหม่ก็มาวางอยู่ตรงหน้าของเธอ ทั้งๆที่ร่างกายก็ยังชาไม่หายดี แต่เธอก็ยังคงฝืนทำ สมศักดิ์เดินเข้ามาพร้อมกับข้าวกล่องในมือ วางลงบนโต๊ะข้างๆ โดยที่ไม่ได้หันไปมองแม่มากนัก สายตาก็ยังคงจับจ้องอยู่ที่หน้าจอโทรศัพท์ยายเอียดเปยตามองลูกชาย แล้วก็ถอนหายใจ แล้วก็พูดเสียงเบาแต่ก็คงเจ็บลึกๆ ถ้ามีใครมาช่วยแม่เสียบไก่หมักไก่แทนแม่บ้างก็คงจะดีแหละนะ แม่จะได้พักบ้าง จะได้นอนจะได้หายใจคล่องสักที สมศักดิ์ก็ไม่ได้ตอบ มือถือก็ยังไถอยู่ที่หน้าจอ ตอบไลน์ของมินตาแบบไม่มีหยุด ยายเอียดมองแล้วก็พูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เริ่มที่จะเหนื่อยล้า กินยาไปก็เท่านั้น ถ้าไม่ได้พัก ก็เหมือนไม่ได้รักษานั่นแหละนะ แกควรที่จะให้เมียแกออกจากงาน แล้วก็มาช่วยแม่บ้างนะตาสมศักดิ์ เสียงของยายเอียดไม่ได้ดังมากนัก แต่มันก็แหลมแทงใจ สมศักดิ์ก็เงยหน้าขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ตอบด้วยน้ำเสียงห้วนๆ ให้เขาอยู่ส่วนเขาเถอะแม่ อย่าไปดึงเขาเข้ามาเกี่ยวกับเราเลย ยายเอียดวางไก่สดลงที่ถาดเสียงดังผับ แล้วก็หันไปมองลูกชายตรงๆ สีหน้าก็เริ่มที่จะเก็บความคับแค้นเอาไว้ไม่อยู่ ที่ฉันเป็นแบบนี้ก็เพราะเครียดไง เครียดเพราะแกนั่นแหละ แกยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ได้เมียทั้งคนแทนที่จะเอามาช่วยแม่ แต่นี่อะไรหลงมันหัวปักหัวปั๊มตามใจมันอยู่ได้ ฉันก็แก่แล้วนะสมศักดิ์ จะให้ฉันทำงานไปถึงเมื่อไหร่ฮะ จะให้ฉันทำไปถึงเมื่อไหร่ ตอนนี้แขนฉันลีบหมดแล้วนะ แกเห็นหรือยัง สมศักดิ์ก็นิ่งไม่ตอบโต้ เพราะทุกคำมันก็คือความจริง สมศักดิ์ไม่พูด มือก็ยังคงพิมพ์แชทหามินตา คิดถึงนะ เดี๋ยวเจอกันคืนนี้ ยายเอียดมองหน้าลูกชายแล้วก็ถอนหายใจยาว ก่อนที่จะก้มหน้าก้มตาเสียบไก่ต่อไป หลังจากนั้นมายายเอียดก็ล้มป่วยลง สมศักดิ์ก็เริ่มที่จะปรับตัว เขาไม่ได้ไปหามินตาบ่อยเหมือนเคย ไม่ได้ตอบแชททันที ไม่ได้ไปซื้อของให้ ไม่ได้ไปรับไปส่งเหมือนกับทุกวัน มินตาก็เริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนไป เธอไม่ใช่คนที่จะยอมให้ความรักมันจืดจางง่ายๆ โดยเฉพาะเมื่อเธอเคยเป็นศูนย์กลางของเขาทุกอย่าง และวันนี้เธอก็ระเบิดจนเก็บไม่อยู่ เสียงส้นสูงกระแทกพื้นซีเมนต์อยู่ที่หน้าบ้านจนดังตึกตึก ประตูไม้ก็ถูกผลักออกอย่างเต็มแรง สมศักดิ์อยู่หรือเปล่าอ่ะ ออกมาคุยกับฉันเดี๋ยวนี้ สมศักดิ์ที่กำลังหมักไก่อยู่ในครัวก็ชะงัก ยายเอียดที่นอนเอนแคร่อยู่ตรงแคร่ไม้อยู่ที่หน้าบ้านก็หันไปมองเสียงนั้น เจ้าโวยวายหาอะไรนักหนาฮะ ไม่รู้หรือไงว่าฉันป่วยเนี่ยฮะ มินตาก็ไม่ได้สนใจคำพูดนั้น เธอกล้าพูดเข้าไปอย่างไม่แคร์ใครทั้งสิ้น ก็ลูกของคุณเป็นผัวฉันไง ทำไมถึงมาทิ้งฉันได้ง่ายๆแบบนี้ล่ะ ยายเอียดก็กัดฟันแล้วก็พูดด้วยเสียงแข็ง ก็เขาก็ไม่ได้ทิ้งเธอนี่ ก็เขามาดูแลฉันเธอไม่รู้เลยหรือไง เขาเป็นลูกเขาก็ต้องทำหน้าที่ แล้วเธอเลยเป็นอะไรถึงไม่เข้าใจเลยเหรอฮะ หรือเพราะมัวทำตัวเป็นเมียกินเงิน พอไม่ได้อะไรก็ออกมาโวยวายอย่างนั้นเหรอ คำพูดนั้นกระแทกใจมินตาอย่างแรง แล้วก็ชี้หน้ายายเอียดทันที แกมันก็แค่แม่ผัวปากเสีย เอาลูกมาใช้เป็นข้ออ้าง แกไม่ได้ป่วยอะไรสักหน่อย แค่หาเรื่องจะเอาเวลาไปจากฉัน ยายเอียดก็โมโหสุดขีด มือข้างหนึ่งที่ยังพอยกได้ก็สั่นระริก แกดูห่อยาฉันสิ จากนั้นเธอก็ควักถุงยามาจากกระเป๋าผ้า ดูชื่อบนถุง ดูวันที่ฉันไปหาหมอ และเธอยังจะมาบอกว่าฉันไม่ป่วยอีกอย่างนั้นเหรอ แกเป็นเมียแต่ไม่เคยช่วยอะไรเลย นอกจากดูดเงินลูกฉัน เสียงของทั้งสองคนก็ดังลั่นไปทั่วห้อง สมศักดิ์เดินออกมาจากหลังบ้าน ใส่ผ้ากันเปื้อนที่เปื้อนไก่ สีหน้าก็เต็มไปด้วยความเครียด พอได้แล้วมินตา แม่ฉันป่วยจริงๆ เธอไม่เห็นเหรอ เธอไม่ควรที่จะมาทำแบบนี้นะ และตอนนี้ฉันก็เริ่มรู้แล้วว่า เธอก็ไม่ควรที่จะอยู่ในชีวิตฉันอีกต่อไปอะ มินตาก็เบิกตากว้าง เธอเหมือนจะยอมรับไม่ได้ เพราะอีแก่นี่ใช่ไหม ที่ทำให้คุณเปลี่ยนไปขนาดเนี้ย จากนั้นเธอก็ชากคอเสื้อของยายเอียดเต็มแรง อีแก่ มึงนี่แหละที่ทำให้กูเสียทุกอย่าง สมศักดิ์ก็ตกใจสุดขีด เขาพุ่งเข้าไปผลักมินตาออกอย่างเต็มแรง อย่ามายุ่งกับแม่กูนะ มินตาก็ล้มไปที่พื้น ทะลุขึ้นมาอย่างโกรธแค้น เดินพรวดก็ไปหากระมังไก่ที่กำลังหมักอยู่ที่หน้าครัว คว้าทั้งใบแล้วก็คว่ำลงกับพื้น นี่ไง นี่ไงไก่ที่พวกแกหวงนักหวงหนา นี่ไง จากนั้นเธอก็เหยียบไก่ที่หล่นกระจายอยู่บนพื้น อย่างไม่สนใจว่าใครจะมอง พวกบ้านนอก พวกขี้ข้า โง่จนวันตาย เสียงทุกอย่างก็เงียบกริบ ก่อนที่ยายเอียดจะยกมือขึ้นมาจับที่หน้าอก โอ๊ย ฉันหายใจไม่ออก สีหน้าของเธอก็เริ่มซีด ปากเริ่มเขียว จากนั้นเธอก็ล้มทั้งยืน ฟาดลงไปกับพื้นอย่างแรง สมศักดิ์ก็รีบวิ่งเข้าไปคว้าตัวแม่ กอดเอาไว้แน่น น้ำตาไหลทันที มินตาเห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง สีหน้าของเธอก็เริ่มเปลี่ยนไปจากความโกรธเป็นตกใจ จากนั้นก็หันหลังวิ่งหนีออกจากบ้านทันที ตัดภาพไปที่โรงพยาบาล ยายเอียดรอดชีวิต แต่กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง พูดได้น้อย ขยับไม่ได้ ขึ้นอยู่กับสมศักดิ์เพียงคนเดียว เขาต้องรับหน้าที่ทั้งหมด ทั้งขายไก่ดูแลแม่ และนั่งมองความเสียหายจากชีวิตที่เขาเคยเลือก ไม่กี่เดือนต่อมา เสียงเคาะประตูดังขึ้นอีกครั้ง มินตราก็ยืนอยู่ตรงนั้น ยายเอียดเห็นหน้าเธอถามเบาๆ เสียงก็แหบจากลำคอ แกพามันมาทำไมอีกฮะ สมศักดิ์ตอบเสียงเบา แม่ไม่ต้องกังวลหรอก ผมดูแลแม่เหมือนเดิมหรอครับ แค่ผมต้องการมีใครสักคนนึงอะ ยายเอียดก็หลับตาไม่ตอบ น้ำตาไหลเงียบๆ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้วนะคะ พี่บุ้งเพิ่งจะทำนิทานเสร็จต่อจากตอนที่แล้วนะคะ ก็ทำตามให้สัญญาแล้วค่ะ คลิปนี้อาจจะพูดเร็วไปหน่อยเพราะว่าง่วงค่ะ <laughs> ง่วงด้วย ท้องเสียด้วย <coughs> โอ้ย สารพัดเลยค่ะ รับชมกัน